I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die.
สวัสดีครับพบกับเมฆนะครับจากเพจมิตซูเหนือเมฆอ่ะเป็นไงบ้างครับสำหรับแฟนๆที่ติดตามอยู่อาจจะเห็นว่าเมฆหายไปไหนในช่วงนี้ บอกเลยว่าช่วงนี้จริงๆเมฆกับมีเรื่องของการ training ของเรื่องของตัวนักบินอยู่นะช่วงนี้เลยอาจจะเงียบๆของการในลงคลิปไปบ้างนะครับผมแต่ยังไงก็เรื่องของการติดต่อลูกค้านะครับ สามารถยังสอบถามเข้ามาไลน์เข้ามาโทรมาหาเมฆได้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าตอนไหนถ้าไม่ได้รับสายเดี๋ยวเมฆจะรีบติดต่อโทรกลับไปหาทันทีเลยนะครับ วันนี้นะครับก็ก่อนอื่นที่เราจะมาดูรถสวยๆข้างๆเมฆอันนี้ ก็อยากให้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ ผมว่าสำหรับคนที่ใหม่ๆเข้ามาสงสัยยังไงนะครับ สามารถย้อนดูคลิปเก่าๆได้ว่า อาจจะเป็นเรื่องของการว่า GT ต่างกับตัว Cross ยังไง หรืออะไรยังไงคลิปเมฆมีทำมาไว้ลองไล่ดูได้ครับมีอยู่นะครับผมมาเรามาเริ่มกันแล้วกันสำหรับคันนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Cross นะครับคันนี้เป็นสี เทาเขียวเขียวเทาแล้วแต่ลูกค้าจะศรัทธาเลยนะครับอันนี้เรียกว่าสีนี้นะครับเป็นสียอดฮิตของตัว Cross 2023 เลยนะครับเรียกว่าสีไฮไลท์ของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็น สีของตัว Cross เองจะมีทั้งหมด4สี 6 แบบนะครับว่าจะเป็นสีเทาดำนะครับ สีบรอนซ์เงิน สีเขียวเทานะครับ สีขาวมุกนะครับ แล้วก็ตัวเขียวเทากับขาวมุกก็จะมีตัวหลังคาดำด้วยนะครับ เรื่องราคาเดี๋ยวเราคุยกันอีกทีว่าราคาจะเพิ่มยังไงเท่าไหร่ละกันนะครับ มาเรามาดูถึงไฮไลท์ของคันนี้ก่อนละกัน เริ่มต้นเลยกันนะครับ ทุกคันที่มีนะครับ เจ้าตัวหนังสือนะครับ Xpander Cross ตัวนี้นะครับ สามารถเลือกแบบได้ไม่ว่าจะเป็นสีดำเงาดำด้าน หรือว่าจะเป็นสีโครเมียมนะครับ ขึ้นอยู่ที่ลูกค้าชอบแบบไหนแบบ ไม่ชอบแบบไหน บอกกันมาเข้ามาคอมเมนต์เพิ่มกันก็ได้นะว่าแบบไหนชอบอย่างไรนะครับผม นอกจากนั้นนะครับ เจ้าตัว Cross 2023 กระจังหน้าเขาจะโดดเด่นมากนะครับ เพราะว่าเป็นกระจังหน้าที่จะถูก โค้งลงมานิดนึงแล้วก็ตัดตรงเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่มความหน้าของที่ดุดันขึ้นมาให้สำหรับตัวนี้นะครับ ไฟหน้าที่เป็น LED projector นะครับแล้วเป็นระบบออโต้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้เปิดปิดเองอัตโนมัตินะครับมืดไม่พอมันไม่เห็นแสงไฟจากพระอาทิตย์มันก็จะเปิดเองให้อัตโนมัตินะครับพอถึงมีแสงพระอาทิตย์มามันก็จะตัดเอาให้เองอัตโนมัตินะครับ ด้านล่างนะครับ ชุดแต่งของ Rider นะครับ ตัวนี้เรียกว่าสวยงามมากเลยนะครับ Rider เป็นเจ้าแรกที่ออกแบบมา แล้วก็เรียกว่า ทำให้มีความสวยงามของเขาค่อนข้างมากเลยนะครับสำหรับตัวนี้ นอกจากนั้นเรายังมีถึงยี่ห้ออีก 2-3 ยี่ห้อแล้วกัน ถ้าลูกค้าชอบแบบไหนนะครับ ทักเมฆเข้ามาได้สอบถามเข้ามาได้นะครับเมฆจะส่งให้ดูว่าแต่ละแบบนั้นว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ของ Rider เองนะครับ จุดเด่นของเขาเลยนะครับ เอกลักษณ์อยู่ที่ไฟ LED ตรงนี้นะครับ เป็นรูปแน่เหมือนเครื่องหมายถูกที่ดูนอนๆอยู่อย่างนี้นะครับ สว่างมากนะครับ ตอนกลางวันเรียกว่าเห็นเด่นชัดจากไกลนะครับ ผมพร้อมกับตัดคิ้วขอบสีแดงตรงนี้ขึ้นมานะครับทำให้รถดูสปอร์ตขึ้นมานะครับ ส่วนด้านหน้านะครับก็คงของเรื่องของตัวกระจังหน้าขนาดใหญ่ไว้ที่ทาง Mitsubishi ออกแบบมาเพื่อการระบายความร้อนที่ดีของตัวเครื่องยนต์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพเครื่องยนต์และประหยัดน้ำมันของเครื่องยนต์ด้วยแล้วกันนะครับมา เรามาตามถึงดูถึงตัวด้านข้างของเจ้าคันนี้บ้างนะครับแม็กก็เป็นลายใหม่ของ 2023 ขึ้นมานะครับซึ่งสีเทากันนะครับ กับตัดหน้าที่เป็นแบบสีโครเมียมขึ้นมาไม่ใช่สีโครเมียมเรียกว่า สีเงาเงาแล้วกันเนอะมันจริงๆเป็นสีของอลูมิเนียมที่ตัดขึ้นมานะครับผม ด้านข้างของชุดแต่งของ Rider นะครับ ก็จะเป็นส่วนของตัวเรียกว่า สีเดียวกับรถนะครับยาวตั้งแต่ด้านหน้ามาถึงด้านหลัง แล้วก็ตัดขอบดำด้านตรงนี้นะครับ เรียกว่าให้เข้ากับตัวขอบด้านข้างของเขาที่เป็นสีกาบดำด้านมาจากโรงงานครับผม เป็นไงบ้าง เรียกว่าสวยงามมากๆสำหรับเจ้าตัว Rider ของตัวนี้นะครับ มาเราตามมาดูถึงด้านหลังกันบ้างนะครับ ว่าด้านหลังของเขามียังไงบ้างนะมาไปดูด้านหลังก่อน ด้านหลังชุดแต่งของ Rider เองนะครับเขาจะเป็นชุดแต่งมาพร้อมกับท่อนะครับ ท่อ4ท่อเลยด้านซ้ายด้านขวามานะครับผมเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูขึ้นมานะครับ ขอบโครเมียมขึ้นมา เรียกว่าเพิ่มความหรูหราให้ตัวรถนะครับ เข้ากันกับตัวโลโก้ Xpander Cross ที่มาโครเมียมจากโรงงานด้วยนะครับ นอกจากนั้นเรายังมีของการแถมตัว ป้ายกรอบป้ายทะเบียน Ralliart ด้วยครับ ตัวนี้ดียังไงนะครับกรอบป้าย Ralliart นะครับ เป็น เรียกว่าลายเป็นแบบว่า Kevlar นะครับ เรียกว่ามีลายสวยงามมากเวลาโดนไฟเนี่ยโอ้โหจะเห็นเป็นลายสวยงามมากเลยลองดูเข้ามาใกล้ๆนะเป็นไงแบบผมว่าสวยงามมากจะเห็นว่าเป็นลาย Kevlar เรียกว่าสปอร์ตกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นไงบ้างสำหรับตัวนี้เราถัดมาถึงดูด้านข้างอีกนิดนึงแล้วกันเนาะเมื่อกี้เราข้ามไปหน่อยก็ส่วนของตัวเบ้ามือจับแล้วกันนะครับแล้วคานี่ก็เลือกเป็นลาย Kevlar เหมือนกันนะเรียกว่า เบ้ามือตัวนี้มีหลายแบบเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครเมียมเอ่ยนะครับ สีดำเงาดำด้านนะครับ แล้วก็ลาย Kevlar แบบนี้เนี่ยตัวนี้ลาย Kevlar จะเรียกว่ามีลายสวยงามนะครับสปอร์ตสปอร์ตสุดๆเลยนะครับ แต่ด้านบนขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็นกันสาดนะครับทรงสปอร์ตนะครับ ผมอย่างที่เห็นเลยนะครับ มีการตัด คิ้วขึ้นมาด้านข้างตรงนี้นะครับ เพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถนะครับ ตัวคิ้วจำดูขนาดไม่ใหญ่มากนะครับทำให้คนที่ชอบของความสปอร์ตจะชอบทรงนี้ค่อนข้างมากนะครับ แต่เราก็ยังมีอีกทรงหนึ่งเป็นทรงเต็มนะครับ ที่แบบว่าสำหรับคนที่ชอบถึงความดุดันความเต็มเต็มนะครับ ตัวนั้นก็จะมีให้เหมือนกันนะ มาดูถึงด้านในรถกันบ้างนะครับ เริ่มมาต้นมาถึงตัวของตัวเจ้า scuff plate 2ชั้นนะครับ scuff plate 2ชั้นตัวนี้นะครับ เพิ่มความเรียกว่าการป้องกันการ เสียหายของตัวสีรถแล้วกันนะตั้งแต่ด้านล่างขึ้นมาเลยนะครับ เห็นไหมตรงนี้ขอบนี้ที่คนจะชอบเตะกันมากแล้วถึงจะขอบด้านบนนะครับ ที่ถ้าสมมติเป็นคนที่ตัวเล็กนะครับมีโอกาสที่จะก้าวพลาดแล้วอาจจะเตะด้านบนตรงนี้ด้วยนะครับ โดยปกติที่อื่นนะครับ อาจจะให้กันแค่ชั้นเดียวที่กันในด้านบนตรงนี้นะครับ แต่เราของเราให้ถึง 2 ชั้นนะครับ เรียกว่าป้องกันนะครับของที่เราให้นะครับ เป็นเกรดอย่างดี แล้วก็เลือกสรรมาให้เรียกว่าลูกค้านะครับได้ประโยชน์เต็มๆสำหรับตัวนี้นะครับ แต่มาดูต่อกันไปถึงตัวพรม VIP นะครับ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ ได้สีครีมนะครับเรียกว่าสวยงามมากมาพร้อมกับไฟส่องเท้า LED สีขาวนะครับ เรียกว่าสวยงามนะครับ ติดทางด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวไฟส่องเท้า LED นะครับ นอกจากนั้นมาเดี๋ยวผมให้ดูนี่ไฮไลท์ของคันนี้นะเดี๋ยวรอแป๊บนึง จอนะครับ ตัวนี้เป็นจอ Android ขนาด 13 นิ้วนะครับ สเปคเลยบอกว่าตัวนี้นะครับเป็น 8 core นะครับ แรม 4 ROM 32 นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวไม่ขึ้นสเปคให้ดูนะครับ ตัวนี้เรียกว่าไหลลื่นกันมากเลยนะครับผม สำหรับคนที่ชอบที่บอกว่าไม่อยากติดจอหลังที่ไม่บังกระจกเวลาขับอะไรพวกนี้นะครับ สามารถติดจอตัวนี้ได้นะครับ สามารถเห็นได้ไกลๆถึงแถวหลังเลยทีเดียวนะครับ สเปคจอนี่เห็นไหมอย่างลื่นนะครับ ลื่นติดมือมากนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้เหมือนเรียกว่าเหมือนจอ Android อย่างอื่น แต่อารมณ์เนี่ยเหมือนแท็บเล็ต 13 นิ้วนะครับ ตัวนี้ 13 นิ้วนะครับ เรียกว่าทั้งชัดนะครับ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นพวก YouTube อะไรต่างๆ แล้วตัวนี้ก็มีกล้องหน้ามาติดมาด้วยนะครับ แต่ตัวนี้เนื่องจากฟิล์มนะผมให้ดูกล้องหน้านะครับของเราตัวนี้นะครับเห็นไหมมองด้านหน้านะครับโอ้เรียกว่า ชัดเจนไหมครับ แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ติดกับตัวฟิล์มนะครับ เพราะว่าฟิล์มยังติดยังไม่ถึงอายุของมันนะครับ ตัวนี้นะครับ กล้องเองเป็นแบบ เรียกว่าแบบ slim เลยไม่ต้องมีหน้าจอเพราะเนื่องจากเราสามารถดูหน้าจอได้จากเจ้าตัว หน้าจอของนี้เราเลยนะครับ ไม่ต้องเป็นต้องมานั่งต่อ Wi-Fi อะไรให้ยุ่งยากนะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้นะ พวก map อะไรต่างๆนะครับ เรียกว่าอย่างเต็มจอนะครับ ตัวนี้พอดียังไม่ได้ใส่ซิมมานะครับ แต่ดูขนาดดูเห็นไหมโหขนาดใหญ่เต็มจอแน่นอน ขับไปไหนไม่มีหลงนะครับ พร้อมกับสามารถทำแบ่งหน้าจอได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าเราจะดู YouTube ข้างนึงนะครับ เปิด map ข้างนึงก็สามารถทำได้นะครับสำหรับตัวนี้ยังไงเดี๋ยวไม่ ทำคลิปของเรียกว่ารีวิวตัวเจ้าจอ 13 นิ้วให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมยังไงเดี๋ยวลองติดตามแล้วกันนะครับว่าเจ้าตัว 13 นิ้วเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับมาเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่ายังไงกันสำหรับคันนี้ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้า Xpander Cross สีเทาดำเอ้ยไม่ใช่คันนี้สีเขียวเทา <laughs> พูดผิด จะเป็นไงบ้างครับ ราคารถนะครับ สีทับสีเขียวเทาจะอยู่ที่ 956,000 บาท ถ้าเป็นหลังคาดำจะเพิ่มเป็น 966,000 บาทนะครับ ส่วนของแถมตัวนี้นะครับ บอกเลยว่า จัดให้ลูกค้าได้อย่าง ฟินๆนะครับสำหรับจอ 13 นิ้วแล้วก็ชุดแต่งรอบคันนะครับ ใครที่ชอบยังไงไม่ชอบยังไงสำหรับคลิปตัวนี้นะครับหรือว่าสงสัยยังไงว่าจอ 13 นิ้วตัวนี้ดียังไงรอติดตามชมคลิปนะครับตัวรีวิวของจอ 13 นิ้วจากเมฆได้เลยนะครับเดี๋ยวเมฆทำให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ก่อนสุดท้ายถ้ายังใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามช่องนะครับรบกวนกดให้เมฆด้วยแล้วกัน คนที่ชอบคลิปนะครับอยาก รู้ว่าโปรโมชั่นคันนี้เป็นยังไงหรือว่าโปรโมชั่นที่ท่านได้จะเป็นยังไงติดต่อไม่เข้ามาทางไลน์ด้านล่างนะครับโทรแอดเบอร์โทรนี้ขึ้นมาได้หรือว่าสงสัยใจร้อนยังไงโทรเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวเมฆจัดการให้ว่า คันนี้เป็นยังไงโปรโมชั่นยังไงนะครับยังไงวันนี้เมฆขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
The fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it.